สวัสดีครับผม เจอกับจรูนอีกแล้วนะครับผม วันนี้เราจะมาคุยเรื่อง ผมเคยทำได้ครับ ลดน้ำหนักเดือนหนึ่งผมลดได้สิบกิโลทำยังไง เดือนหนึ่งสิบกิโลนี่ทำยังไง วันนี้เราจะมาคุยกันครับผม แชร์ประสบการณ์ครับ ทำง่ายๆครับ หนึ่งนะครับผม หนึ่งเนี่ย ต้องทำใจครับผม ทำใจ ทำใจยังไง ทำใจว่าเราเป็นคนอ้วนนะครับผม ทำใจไม่ต้องกลัวนะ ไม่ต้องอาย ก่อนจะลดน้ำหนักได้เราต้องไม่อายนะครับผม บอกเลยครับ บอกเพื่อนเพื่อน บอกใครๆก็ได้ บอกให้เยอะเลย บอก ว่าเราจะลดน้ำหนัก ไม่ต้องไปอายนะครับผม ไปเข้ายิมก็ไม่ต้องไปอายนะครับ อย่างที่สองครับ อาหาร อาหารลด ลดคาร์โบไฮเดรตนะครับผม ลดคาร์โบไฮเดรต ถ้าคาร์โบไฮเดรตน้อย โปรตีน โปรตีนนี่กินได้นะครับ ไขมันกินได้ ไขมันต้องกิน ไขมันเป็นไขมัน พวกถั่วนะครับ เนื้อสัตว์ก็กินได้ เนื้อสัตว์แต่ไม่เน้นติดมันนะครับ ร่างกาย เราจะขาดโปรตีนกับไขมันไม่ได้ ไขมันนี่จำเป็นนะครับผม ถ้าขาดไขมันปุ๊บ ผมจะแห้งนะครับ ขาดไขมัน ผมจะแห้ง ผิวหนังจะแห้งนะครับผม แล้วจะทำยังไง ให้มันได้สิบกิโลแบบเร่งด่วน ง่ายๆครับ ไม่ต้องไปสนอะไรเลยครับ ถ้าอยากลดน้ำหนักอย่างเร่งด่วนสิบกิโล cardio อย่างเดียวครับผม ทำไมถึงว่า cardio อย่างเดียว หนึ่ง cardio ทำยังไง cardio คือการออกกำลังกายโดยไม่ใช้แรงต้าน เคลื่อน เคลื่อนไหวตัวนะ เคลื่อนไหวตลอด ให้รู้สึกว่าเลือดสูบฉีดครับผม มันจะมี cardio กับ weight training นะครับ weight training จะใช้แรงต้าน ยกใช้แรงต้าน มันจะได้กล้ามเนื้อครับ weight training แต่ cardio มันจะเป็นการเผาผลาญเคลื่อนไหวร่างกาย เผาผลาญ พลังงาน ถ้าใครอยากผอมเร็วคือ cardio อย่างเดียวไม่ต้อง weight training นะครับผม ทำไมถึงว่าไม่ต้อง weight training ถ้า weight training ปุ๊บ มันจะเกิดกล้ามเนื้อนะครับ พอเกิดกล้ามเนื้อน้ำมันน้ำหนักเรามันจะไม่ลงนะครับผม มันถ้าจากจะลดน้ำหนักไว้ต้องเน้น cardio นะครับผม ทำไมถึงลดน้ำปุ๊บหนึ่งวิ่งสังเกตไหมครับ คนที่วิ่งเยอะๆ คนที่วิ่งเยอะๆจะผอมเร็ว เพราะว่า มันระบบเผาผลาญมันจะดีแต่กล้ามเนื้อ จะลีบนะครับผม จะใหญ่เฉพาะช่วงขาครับผม แต่ ตัวข้างบนจะรีบครับผม ส่วนมากคนที่วิ่งเยอะๆอ่า วิ่งอย่างเดียวครับวิ่งและ cardio ออกเต้นนะครับผม น้ำหนักจะลง อาทิตย์แรกได้แน่นอนสามกิโลนะครับผม วิ่งอย่างเดียว cardio นะครับผม วิ่งอย่างเดียววิ่งทุกวันปั่นจักรยานทุกวัน cardio ทุกวันขาใหญ่ครับผม เป็นขาใหญ่แต่แขนจะลีบแต่น้ำหนักจะลงเร็วนะครับผมแต่ระวังนะครับถ้าลดลงเร็ว มันจะ มันจะเป็นหนังไก่ครับผมลดลงเร็วปุ๊บอ่ะ คนที่เคยมีกล้ามเนื้อนะครับลดลงเร็วเร็วปุ๊บเดือนหนึ่งสิบกิโลเห็นผลเลย อ่ามันจะหนังเราจะห้อยนะครับผมเพราะว่า ไขมันมันออกไปกล้ามเนื้อมันก็จะออกไปด้วยนะครับผมเพราะเราไม่ได้ เล่นเวทเทรนนิ่งนะครับผม พอน้ำหนักออก ไขมันมาไว้ปุ๊บกล้ามเนื้อออกไป มันจะเป็นหนังไก่ทีนี้ เราจะผอมได้ประมาณอ่าถ้าถึงเดือนหนึ่งปุ๊บถ้าเราไม่ไปวิ่งเออ เออถ้าเราเผลอเออได้สิบกิโลแล้วเราผอมแล้วเราเผลอเลยไม่ได้ไปวิ่งอีก มันจะเป็นโยโย่ทีนี้ครับผมว่าหนังมันห้อย ถ้าหนังมันห้อยปุ๊บมันมีช่องว่างนะครับผมกล้ามเนื้อเราไม่มี กล้ามเนื้อไม่มีปุ๊บอ่า หนังมันห้อยถ้าเรากินลงไปปุ๊บช่องว่างที่มันเคย มีไขมันมันจะกลับมาแป๊บเดียวพอกตัวแป๊บเดียวปุ๊บปุ๊บปุ๊บ อ่าลดไปสิบโลก็ ผ่านไปเดือนหนึ่งก็กลับมาอีก สิบโล อ่าก็ทำอย่างนี้อีกนะครับผมก็ไปลดอีกก็วิ่งอีกอ่าก็ได้สิบโลได้ครับผมสิบโลเป็นเป็นน้ำนะครับผม น้ำ สิบกิโลได้แน่นอนครับผมวิ่งอย่างเดียวปั่นจักรยานวิ่งอย่างเดียวเต้น cardio อย่างเดียวได้สิบกิโลควบคุมอาหารด้วยนะครับผม อาหาร เน้นกินข้าวเที่ยงครับผมข้าวเช้าไม่ต้องกินทำไมข้าวเช้าไม่ต้องกิน เพราะว่าข้าวเช้าไม่จำเป็นนะครับผม ที่เขาบอกโอ้กินอาหารให้ครบสามมื้อไม่ใช่นะครับผม เน้นกินอย่างเดียวคือข้าวเที่ยงข้าวเช้าเราทำอะไรมันก็ลืมเวลาไปเอง ตื่นตอนเช้ามา กินน้ำให้เยอะครับผมเน้นกินน้ำเยอะอ่า พอกินน้ำเยอะก็ออกกำลังกายออกกำลังกายปุ๊บไปถึงตอนเที่ยงก็หิวข้าวหิวข้าวก็กินข้าวให้ครบห้าหมู่แต่อย่ากินเยอะอ่า พอไปถึงตกตอนเย็นก็ออกกำลังกาย ก็กินผักกินผลไม้แล้วก็นอนทำอย่างนี้ทุกวันเดือนหนึ่งคนจะได้สิบกิโล เอามาเชื่อผมลองทำนะครับผม นี่ผม แค่อาทิตย์เดียวผมได้ สามกิโลนะครับผมอาทิตย์เดียวได้สามกิโล ถ้าไม่เชื่อลองติดตามดูแล้วกันนะครับผม ถ้าคนที่ไม่เคยดูก็เปิดไปดูช่วงที่แรกก็ได้ครับผมที่แรก ผมหนัก แปดสิบเจ็ดกิโลนะผมถ่ายรูปไว้แต่ตอนนี้ก็เริ่มลงมานิดหน่อย ถ้าไม่เชื่อก็ ลองมาดูด้วยกันออกกำลังกายพร้อมกันทุกวันนะครับมีอะไรก็ปรึกษากันนะครับผม เราจะไม่พูดเป็นศัพท์ทางการนะครับผมถ้าพูดศัพท์ทางการกันแล้วมันปวดหัว ถ้าปวดหัวไม่เข้าใจมันก็ไม่อยากทำนะครับผมทำไปทุกวันดีกว่าทำไปเน้นขยับร่างกายไปทุกวันเออทำไปเรื่อยๆทุกวันไม่ซีเรียสครับผม น้ำหนักจะค่อยๆลดลงนะครับผม ทำไมต้องว่า ลดลงแล้วก็ต้องเวทเทรนนิ่งด้วยเพราะว่า ผมจะไม่เน้นลดลดลงเร็วนะครับ แต่ว่าใครอยากลดลงเร็วก็ทำอย่างที่ผมว่านะครับผมวิ่งอย่างเดียว งดอาหารเช้ากินข้าวเที่ยงนะครับผม ตอนเย็นก็กินผักผลไม้แล้วก็นอนแต่หัวค่ำนะครับผมถ้านอนแต่หัวค่ำ ได้พักผ่อนเยอะร่างกายก็จะเผาผลาญพลังงานเยอะนะครับ อ่าถ้าไม่เชื่อลองทำดูนะครับง่ายๆแค่นี้ครับ งดข้าวเช้าครับ งดข้าวเช้ากินข้าวเที่ยงให้พอดีนะครับผมตกตอนเย็น กินผักกินผลไม้แล้วก็นอนแต่หัวค่ำอย่าลืม cardio เช้าเย็นนะครับผมคุณจะได้สิบกิโลทันที อ่า ฝากไว้นะครับผม ก็เป็นประสบการณ์โดยตรงนะครับผมผมลดน้ำหนักมาหลายครั้งนะครับผม ทำไมถึงผมถึงกล้าพูดอย่างนี้เพราะว่า นี่มาถ่ายตอนอ้วนๆนะครับพูดตอนอ้วนๆถ้ามาพูดตอนผอมๆก็จะโอ้ มันผอมแล้วถ้าผอมแล้วก็พูดได้นะครับผมนี่มาพูดตอนอ้วนครับผม จะได้เออ ไอ้นี่มันอ้วนมันมากล้าพูดมันก็เออมันคอยดูซิมันจะผอมไหมนะครับผม พูดตอนอ้วนอ้วนดีกว่าครับผม แค่นี้นะครับผมอย่าลืมกดติดตาม กดครับ Subscribe ด้วยนะครับผม พูดแบบบ้านๆครับผมไม่ได้ตัดต่อนะครับ ขอบคุณครับ